มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป Oh, no แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและต ตลอดไป No แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No.
เก็บแต่ความทรงจำที่งดงาม เก็บแต่ภาพคืนวันที่ดีไว้ เราต้องจากกันแล้วเพื่อมาพบใหม่ อยู่ไหนก็ยังผูกพัน อธิษฐานด้วยรักและหัวใจ อยากขอบคุณที่เราพบกัน ทำให้ฉันค้นพบกับสิ่งสวยงาม ที่มาจากความจริงใจ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆ เพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เรากับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเรา
พี่สวย พี่ไอซ์ยินดีด้วยนะคะ
ฝากถึงพี่ปรีรักษ์พี่เพลาตระกูลอาจารย์สมศรี ยินดีด้วยนะครับ ขอให้สอบสภาผ่านรอบแรกนะครับ
Congratulations เลมอนจงเจริญ
สวัสดีค่ะ พวกเราตระกูลเฮงนะคะ ก็วันนี้จะมาอวยพรพี่ๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ก็สอบสภาผ่านนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
สู้ๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ก็คือได้ได้งานที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ Congratulations
Congratulation นะคะพี่อิมกับพี่ไหม ค่ะก็ขอให้พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ สอบผ่านสภานะคะแปดวิชาเลย
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ดูแลพวกเรานะคะ มาตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่า love you นะคะ
Congratulations
Congratulations พี่พี่ๆตระกูลลวดลายนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนสอบผ่านสภาการแปดวิชานะครับ
Congratulations นะคะ พี่พี่ห้าสองแล้วก็พี่พี่ทุกคน
ขอให้พี่ๆทุกคนสอบสภาผ่านทั้ง แปด วิชาในรอบแรกด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับพี่ทุกคนนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
Congratulations นะคะ ขอให้พี่ๆสอบสภาผ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ผ่านแปดเขียวนะคะ
รอบเดียวผ่านจุ๊บ
ยินดีด้วยนะคะพี่ปอยตระกูลชูก้าฟรี ขอให้พี่ปอยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ขอให้สอบสภาผ่านแปดเขียวนะคะ
สู้ๆสู้ๆค่ะ
Congrats นะคะ ตระกูลน้ำแข็งใส
ก็ขอให้พี่ๆทั้งสามคนนะคะ สอบผ่านสภาทั้งแปดวิชานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ดูแลมาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
Congratulations นะคะ
ขอพี่ๆสอบผ่านแปดวิชาในรอบแรกนะคะ
Congratulations นะครับ
Congratulations นะคะ
ขอให้สอบสภาแปดเขียวนะคะ เป็นกำลังใจ
Congratulations นะคะพี่ๆ
สู้ๆนะคะพี่ๆคุณป้านทุกคน
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากตระกูลโซดานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนที่จบการศึกษาในปีนี้นะคะ ก็ต่อไปก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตในการทำงานนะคะ ขอให้พี่ๆเจอสิ่งดีๆ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ
ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ